เดี๋ยวให้เดี๋ยวพาเก็บลูกแพรนะคะ ดกมากๆดูดิ ดกจนกิ่งย้อยนะคะ ดกจนแบบดูดิ นี่คือลูกแพรนะคะ ลูกแพรหน้าเดือน ตุลานะคะ แล้วก็ประมาณสิ้นเดือนนี่เขาก็จะ ร่วงหมดแล้วนะคะ เพราะว่าฝนตกแล้วก็ลมแรงเขาก็จะ ตอนนี้ก็คือเริ่มหวานแล้ว หวานแล้วแหละ แล้วกระรอกก็มากินแล้วนะ นี่ค่ะ ลูกแพร พันธุ์คอนฟิเรนต์นะคะ มาค่ะมาช่วยเก็บนะคะ เก็บไปกินนะคะ แบ่งให้ฟรีๆเลยนะคะ เพื่อนบ้านแถวนี้ก็บอกให้เขามาเก็บนะ เพราะว่าจะเยอะมากๆ เยอะแล้วกินไม่ไหวค่ะร่วงแล้วก็ หล่นแล้วก็ไปทำปุ๋ยนะคะ เอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักดูสิโอ้อยากให้มีแบบแถวเมืองไทยนะคะมาเก็บได้เลยนะคะ พี่น้องชาวไทย อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ